สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ฟังก์ชันในตัว Microsoft Excel กันอีกครั้งนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ จะเป็นการรวมคำจาก สาม เซลล์นะครับ ให้เป็น หนึ่ง เซลล์นะครับ จะเป็นคำสั่งนะครับ ไม่ใช่ฟังก์ชัน ตัวอย่างที่ผมเตรียมในวันนี้นะครับ มีอยู่ สาม คอลัมน์นะครับ คอลัมน์ B นะครับ จะเป็นคำนามนะครับ ที่ใช้ขึ้นต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงหรือเด็กชายนะครับ คอลัมน์ C นะครับ จะเป็นชื่อนะครับ มานีชาลีนาทีอย่างนี้ครับ แล้วคอลัมน์ D เนี่ยก็จะเป็นนามสกุลนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารวมคำนะครับ รวมคำนาม รวมชื่อ รวมนามสกุลนะครับ ให้อยู่ในเซลล์เดียวนะครับ จาก สาม เซลล์ เรามาดูวิธีการเขียนคำสั่งนี้เลยนะครับ เริ่มต้นคำสั่งนะครับ พิมพ์คำว่าเท่ากับนะครับเราก็มาเลือกที่เซลล์คำนามช่องแรกนะครับ ที่เป็นเด็กหญิง ใส่ตัวอักษร and นะครับ ต่อมาก็ใส่เครื่องหมายคำพูดนะครับ หรือว่าฟันหนู แล้วก็เคาะ space bar หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำพูด เพื่อให้เกิดช่องว่างนะครับ มันจะมีช่องว่างระหว่างตรงนี้ครับ ระหว่างคำนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูผลลัพธ์แล้วจะเข้าใจมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ใส่ and นะครับ แล้วก็มาเลือกชื่อนะครับ นะครับ แล้วก็เขียนเหมือนเดิมเลยครับ and นะครับ แล้วก็เครื่องหมายคำพูด เคาะ space bar หนึ่งครั้งนะครับ เครื่องหมายคำพูด แล้วก็ and แล้วก็มาเลือกที่นามสกุลนะครับ กด enter หนึ่งครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คำสามคำของแต่ละเซลล์นะครับ ก็จะมารวมกันอยู่ในช่องเดียวนะครับ เป็นประโยค เด็กหญิงมานีเด็กดีอย่างนี้ครับ ต่อมาเราก็ทำการก๊อปตัวคำสั่งนี้ครับ ลงไปด้านล่างนะครับ ก็ทำลักษณะเดิมนะครับ ไปเลือกที่มุมขวามือนะครับ ให้ลูกศรเมาส์เนี่ยกลายเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากลงมานะครับคำสั่งก็จะเรียงต่อกันมาจนสุดที่เราต้องการครับ เท่านี้ก็จะได้แล้วครับ ประโยคที่มีทั้งนามนะครับ ชื่อแล้วก็นามสกุลอยู่ในช่องเดียว เป็นประโยคง่ายๆนะครับ แต่นำไปปรับใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหัวข้อแล้วกันนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนี้ครับ ที่ผมเตรียมมาจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับ เวลานะครับ จากตัวอย่างนะครับจะมีช่องคอลัมน์ B นะครับ ผมจะใส่ตัวอย่างให้เป็นแต่ละช่องนี้เป็นเวลานะครับ มีทั้งอย่าง เจ็ดโมงสิบห้า นาทีนะครับ ยี่สิบ วินาทีนะ อย่างนี้ก็ เก้าโมงห้าสิบห้า ห้าสิบหก วินาทีนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ เราก็จะมาแยกว่าจากตัวอย่างในช่อง B นะครับ จะมีจำนวนชั่วโมงกี่ชั่วโมงนะครับ จะมีจำนวนนาทีกี่นาที แล้วก็วินาทีเนี่ยกี่วินาที ตัวฟังก์ชันสามารถแยกได้เลยนะครับ ว่ามีเท่าไหร่บ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอลบตัวอย่างออกก่อนนะครับ แล้วก็เขียนขึ้นมาใหม่ครับ มาเริ่มจากฟังก์ชันที่นับเป็นชั่วโมงนะครับ พิมพ์ไปว่าเท่ากับนะครับ แล้วก็ h o u r hour นะครับ ที่หมายถึงว่าชั่วโมงนะครับ ฟังก์ชันนี้จะหาชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ช่องเวลาที่เราต้องการนะครับ กด enter นะครับ เห็นไหมครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเท่ากับ เจ็ด ชั่วโมงครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาหานาทีนะครับ ก็พิมพ์ไปว่าเท่ากับนะครับ M I โทษนะครับ M I นะครับ ตัวคำว่า minute นี่ครับ แล้วก็เลือกที่ตัวนี้นะครับ เราก็มาเลือกที่ช่องเวลานะครับ กด enter ครับ เท่ากับ สิบห้า นาทีนะครับ หาวินาทีนะครับ ก็พิมพ์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งคำว่า s คำว่า second แล้วก็มาเลือกที่เวลา กด enter ครับ เห็นไหมครับ ฟังก์ชันชั่วโมงนะครับ ฟังก์ชันนาที แล้วก็ฟังก์ชันที่เป็นวินาที ก็จะแยกออกมาให้เราเลยนะ เราก็ก๊อปสูตรลงไปเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่เคยทำ ผลลัพธ์ที่ได้ตอนนี้เราก็สามารถแยกเวลาที่เป็นชั่วโมงนาทีวินาทีได้แล้วนะครับ ก็เอาไปปรับใช้ดูนะครับ เผื่อจะเอาไปบวกลบ หรือว่าเอาไปคูณ เอาไปหารเวลาช่วงเวลาอะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้ เอาไปประยุกต์ใช้ต่อไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ